สังว่าปืนนายน้องปิติคันเสียงสักกำ เมื่อเลียวในยิงคำน้องเฮาข้ามาหอดที่เนลินทุ่งเมืองพัง สร้างซื้อมานาจางเสียงน้องเฮาอ่างหาที่กินที่เศร้า ทุ่งเมืองในเราจองตีห้องเอาเฮาโนปีเอาเฮา ดอยลู่เสียงน้องมาหอดนาเตืองทุ่งเมืองปีเศร้าเยาเสียงน้องโกปียเก้าเฮอใจน้องเฮาสำเมายองอาเสียงน้องเฮาวนอำปองมองใครทบ เสือเสียงน้องเฮาวนอำปองมองใครทบ เสือเมื่อใน เมื่อในนอ สังว่าเมื่อในน้องอ่อนปีเฮาตีตีห้องความมากงาพากาปันกูเป็นปีเฮาเมื่อเลียวในคำปีมีตีเลยก็จึงไปดวงทวมเอาโคกามยายิงน้องตีลาดพลอยพี่นี้ปียามเลียวนอ ด้วยลุยามมือเหลียวในคำกูเปลี่ยนเปียวนอเศร้าตีไหลหนึ่ง ใจปีเฮาซ้ำเศร้าห่มจอมก็ไหลหนึ่งช่างน้องหือซ้ำตั้งอาหูกูปีมีลูกมีนุ่นเน อ่อนเศร้าอึมจำเล่าอยู่ปีจำมาเล่า ดอยลูกใจเปียนกูปีมายากาวาเหือเฮาน้องเมาในกวยอยู่เสียงน้องถึงตีเตืองอาลามาเมืองในเสียวเสียงน้องยิงไปลอมมุงมองอาอยู่ตาเซ ตาติว่าใจปีมาเลถึงหอดนางในเสียงน้องจึงไปมอง เฮืองอาจองปันแม่ยิงน้องเฮาไปมอง เฮืองอาพี่น้อง ด้วยลืนน้องอ่อนปีเตมองเต็มมือไหลไหลเต็มมือน้องตึกเศร้าเสเมืองไก่ใจเฮาเมื่อเลียวในน้องปีมาเศร้าเมื่อไส้เราเย้าคำฮักปีสั่งปีนั้นเข้าปองหอดตวกงาถึงนัว อานาในเสียงน้องมองปีเฮาในสึงนับดินนับมือนับวันมือไหลละใจปีเตเทมตันหอดเทียงตีนางน้องยิงเข้ามาทำอินนาการนางงานในเสียงน้องจึงไปมองเมื่อไหลละถึงอาคารใส่ปีแผ่วมาหนอปีแผ่วมา ตีลือเปียดินน้องมาอยู่ทันอุทุงเมืองในปีเควาลาก็มันเกียนไก่เล่าหาปีไก่อาเล่า ดอยาลูปอว่าใส่ปีอำซ้ำอาณาเป็ดเก่าน้องเฮาว่าที่ลอมไปมุงไปมองน้องเฮาขึ้นจ้องเมื่อไรก็แสงน้องเฮาสู้ตองเหือปอะไรมาฮบทบ ยอสู่พี่คน เลีย แสงน้องเฮาสู้ตองกูยามขิงอาจึงเหือปริมาฮบทบ กันในนอ นี่นอ นี่นี่ปีนาปทันปีหักน้องตีปีให้น้องมองหึงอ่ะน้องปีเจอถึงอาลาน้องปีเจนสาหวนอำปังมังปอกเสียงน้องเฮาวนจอมปีปกให้เหมือนยังกนยองของปืนใจปิ่มสัมมาหอดถึงตีนางสุนอ โดยลูกเสียงน้องถึงที่ตึงลำเมืองในเสียวคำปิ่มหักในก็ปอตันดีไลอินนาลูสู่เสียงน้องลอมอยากช่องมุ่งมองเส้นตั้งปิดหอดเสียงน้องนางนี่เป็นสมวันเมื่อไรหนึ่งคำกำละเนมาลอปีเนมา ดอยาลู่ยำแขกงาคาน้องเฮาลานาพวงละเนปีเฮาได้เป็นรองอากันเลงานปีนั้นโตตันว่าในฮักคำเปียม สัว สู่เปียมใครมาอยู่จำน้องอายิง สัว คำปิ่มใครมาอยู่จำน้องยิงสัวนี่นอ นี่นอ ด้วยลูปินนะปปีหักน้องตีตีมันยาสัจจาปิมเฮงกึงน้องเฮาตีอันหักใจปีเขคากันยันเสียงน้องเฮาไปมองปีอย่าให้มันหึงนอ ด้วยลูกคำหักเกอปียามือวันในเสียงน้องเห็นข้อความเสียยินจูถึงอาสั่งซื้อใจปีหันเหี่ยวในก็ใจปีนอซ้ำไว้กันไว้งานให้ใจปีจือปองซื้อฮอดถึงนางเนาปีถึงนาง ดอยลูกเสียงเรียกนางน้องเฮาที่หลอมไปมุงไปมองเปียวสู้ตองในอย่าให้ไว้ กา จึงเฮอสู่เลเฮาในจึงเฮอปอเลยเป็นสัจจาวนากึกโฮมตัง กันนาแสงเมียยิงน้องมองหัวเปปีมอง หันที่ออใน ออในนอ อ๋อค่ะยินดียินจมค่ะในห้องหมักผักเปียง เมาเมืองพัง